This is VPN Podcast, the sound that the veterinarian should listen.
สนับสนุนโดย ชมรมสัตวแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทย เชื่อว่าคุณหมอหลายๆคนที่เคยรักษาน้องหมาน้องแมวที่มาด้วยปัญหาเห็บหมัดนะคะ ทุกคนก็น่าจะเคยเลือกใช้ยาหรือว่าผลิตภัณฑ์กำจัดเห็บหมัดมาแล้วไม่มากก็น้อย และในปัจจุบันค่ะเราก็จะเห็นว่ายาหรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมีหลากหลายมาก ทั้งชนิดและรูปแบบของยา จนคุณหมอและเจ้าของหลายๆคนอาจจะสับสนว่าเราควรจะใช้แบบไหนดี ดังนั้นในวันนี้ค่ะ VPN Podcast ของเราจะมาไขข้อสงสัยในเรื่องเหล่านี้กับรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.มีนาสาริกภูติ มาพูดคุยกันถึงเรื่องยากำจัดเห็บหมัดชนิดต่างๆ ถึงข้อดีข้อเสียของยาแต่ละชนิดและวิธีการใช้ยากลุ่มนี้อย่างถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อสรุปยากำจัดเห็บหมัดในสุนัขและแมวฉบับเข้าใจง่ายค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องยาค่ะ อยากจะให้อาจารย์เล่าถึงโรคต่างๆที่มากับเห็บและหมัดให้ฟังก่อนค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเห็บและหมัดเนี่ยจัดเป็นปรสิตนะหรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นตัวเบียด ที่ดูดเลือดจากสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ดังนั้นเราก็จะมีโรคที่สามารถที่จะพบได้จากการที่สุนัขและแมวของเราเนี่ยมีปรสิตทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีได้หลายโรคเลยนะ อันที่หนึ่งนะคะ โรคเลือดจางนะคะ หรือที่เราเรียกว่าภาวะเลือดจางหรือภาวะแอนีเมียนะคะ เหตุผลที่เกิดภาวะเลือดจางเนี่ยก็เป็นเพราะว่าปรสิตทั้งสองชนิดก็คือเห็บและหมัดเนี่ยเป็นปรสิตที่กินเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะดูดเลือดจากสุนัขและแมวของเรา ทีนี้ถ้ามันมีปรสิตสองกลุ่มนี้เป็นจำนวนมาก ก็จะเสียเลือดไปมาก สุนัขและแมวก็จะเสียเลือดไปกับปรสิตพวกนี้มากนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นหมัด1ตัวเนี่ยมันสามารถที่จะดูดเลือดสัตว์เลี้ยงของเราได้เป็นจำนวนหลายสิบเท่าของน้ำหนักตัวหมัดเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นถ้ามีเยอะเนี่ยก็จะเลือดจางเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะ อันที่สอง พอมีปรสิตทั้งสองชนิดนี้ดูดเลือดนะคะ ในบางตัวจะมีอาการอักเสบของผิวหนังเกิดขึ้นณจุดที่ปรสิตนั้นน่ะกัดแล้วก็ดูดเลือดอยู่นะคะ จะเห็นได้ชัดในสุนัขที่มีเห็บอยู่ในสุนัขบางตัว เวลาเราไปเปิดดูเนี่ยจะเห็นว่าผิวหนังบริเวณที่มีเห็บกัดอยู่เนี่ยจะมีสีแดงนะคะ ตรงบริเวณที่เห็บเกาะอยู่นะคะ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะของ การที่มีปฏิกิริยาของผิวหนังต่อน้ำลายของตัวเห็บก็ได้นะคะ เลยเกิดการอักเสบของผิวหนังขึ้นมานะคะ อันที่3ที่เราจะเห็นได้ก็คือสุนัขและแมวบางตัวที่มีหมัดเยอะนะคะอาจจะมีอาการหนึ่งของโรคผิวหนังเกิดขึ้นตามมาด้วยก็ได้เช่นการแพ้น้ำลายหมัดนะคะการแพ้น้ำลายหมัดเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังชนิดหนึ่งที่เกิดจากการที่แพ้สารก่อภูมิแพ้ที่อยู่ในน้ำลายหมัดนะคะอาการที่พบเห็นก็คือสัตว์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวเนี่ยจะแพ้น้ำลายหมัดได้ก็จะมีอาการคันมากนะคะแล้วก็ อาการที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น ลักษณะเฉพาะของการแพ้น้ำลายหมัดเลยเนี่ยก็คือมีขนร่วงที่บริเวณเอวนะหรือเราเรียกว่า lumbosacral region alopecia นะคะ อันสุดท้ายนะคะที่ เป็นโรคที่เกิดมาจากการที่ มี สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมีปรสิต2ตัวนี้ก็คือมีโรคพยาธิในเลือดนะคะเกิดขึ้นพยาธิในเลือดเนี่ยจะมีพาหะก็คือเห็บและหมัด เพราะฉะนั้นเมื่อเห็บและหมัดเนี่ยกัดสุนัขและแมวของเราเนี่ยก็จะมีการ ปล่อยพยาธิในเลือดที่หมัดแล้วก็เห็บเนี่ยเป็นตัวพาหะ นะคะลงไปในตัวของสุนัขและแมวนะคะอันนี้ก็จะทำให้สุนัขและแมวได้รับพยาธิในเลือดก็จะเกิดการป่วยได้ โรคที่เกิดจากพยาธิในเลือดเนี่ยเป็นโรคที่มีความรุนแรง มากๆนะบางครั้งเนี่ยถึงกับทำให้สัตว์เสียชีวิตได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วในเห็บเนี่ยจะเป็นพาหะของพยาธิในเลือดในสุนัข แล้วก็หมัดเนี่ยก็จะเป็นพาหะของพยาธิในเลือดในแมวค่ะ
ก็คือหลักๆจะมีอยู่4โรคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือโรคโลหิตจางโรคอักเสบของผิวหนัง
ถูกต้อง ใช่ ภูมิแพ
โรคแพ้น้ำลายหมัดแล้วก็พยาธิในเลือด
้ ใช่ ตัวพยาธิในเลือดไปเลยค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วมาพูดถึงเรื่องยากันดีกว่าค่ะอาจารย์ ปัจจุบันนี้ยากำจัดเห็บหมัดในสุนัขและแมวเราแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มยังไงบ้างคะ
เราแบ่งได้หลายแบบนะแล้วแต่ว่าเราจะแบ่งโดยใช้ criteria อะไรนะคะอันที่หนึ่งอาจจะแบ่งเป็นแบบยากิน แบ่งเป็นวิธีการใช้งานว่าเราจะใช้ในรูปไหนมันก็จะมีทั้งแบบยากินยาหยดหลังใช่ไหมคะทีนี้แต่ถ้าเราแบ่งตามชนิดของยานะคะเราก็จะแบ่งเป็นยาในกลุ่มที่เป็น insecticide นะ insecticide เนี่ยก็เป็นยาที่มีผลกับปรสิตที่เป็นแมลงนะคะเช่นพวกหมัดหรือเหานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่สามารถมีผลต่อทั้งปรสิตที่เป็นแมลงแล้วก็เป็นปรสิตที่เป็นกลุ่มเห็บกลุ่ม8ขานะคะเรียกกลุ่ม8ขาก็คือเราเรียกว่ายากลุ่มนี้มีฤทธิ์เป็น insecticide กับ acaricide ไปพร้อมๆกันนะคะตัวยาอย่างเช่นกลุ่มแรกที่เป็น insecticide เนี่ยมีตัวไหนบ้างก็คือมี imidacloprid นะคะมี nitenpyram มี spinosad แล้วก็มี indoxacarb นะคะถ้ากลุ่มที่2ที่สามารถฆ่าได้ทั้งปรสิตกลุ่มหมัดและเห็บไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม macrocyclic lactone นะคะ อันนี้จะยาในกลุ่มนี้จะมีสมาชิกเยอะแยะเลยนะคะ เช่นพวก selamectin ivermectin moxidectin นะคะ แล้วก็กลุ่มอื่นนะคะ อันนอกจาก macrocyclic lactone แล้วก็จะมีพวก fipronil นะ pyriprole นะคะ พวก pyrethroid ต่างๆ แล้วก็ isoxazoline นะคะ
ค่ะแล้ว กลไกในการออกฤทธิ์ของยาแต่ละกลุ่มที่อาจารย์พูดไปเมื่อตะกี้นี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ มีกลไกแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ตัวยานะคะ ทีนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยาพวกนี้มันจะไปมีผลทำให้เห็บและหมัดตายนะคะ ตายด้วยลักษณะแบบไหน ก็จะตายด้วยในลักษณะที่มันเกิดอัมพาตนะคะ เกิด paralysis ของเห็บและหมัดนะคะจะเห็นว่าเห็บพวกนี้บางทีจะหลุดออกจากตัวสัตว์นะคะ หลังจากที่ได้รับยา แล้วก็อาจจะออกมาตายบนพื้นนะคะ หรือว่าอาจจะแบบตายอยู่บนตัวสัตว์ก็ได้นะคะ ก็จะเกิดลักษณะเป็น paralysis นั้น ทีนี้ถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยอาจารย์ก็จะยกตัวอย่าง กลไกนะ อย่างเช่นกลุ่ม macrocyclic lactone เนี่ย มันจะออกฤทธิ์โดยไปจับกับ ion channel นะคะ เราเรียกว่า glutamate gated chloride ion channel ซึ่งตัว channel อันเนี้ยตัว ion channel เนี่ยจะพบได้เฉพาะในเห็บหมัดเท่านั้นนะคะ จะไม่มีใน host ของเรา เพราะฉะนั้นยากลุ่มนี้ก็จะไม่ทำอันตรายกับ host นะคะ แต่ว่าจะไปมีผลโดยตรงที่เห็บหมัดนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย macrocyclic lactone เนี่ยยังไปออกฤทธิ์ตรง GABA receptor นะคะ GABA receptor เนี่ยก็จะพบอยู่ที่บริเวณเราเรียกว่า peripheral nerve ของเห็บหมัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็บหมัดเนี่ยเกิดภาวะของอัมพาตเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของ host นะคะ GABA receptor เนี่ยจะมีใน ระบบประสาทส่วนกลางของ host เท่านั้นนะคะ ดังนั้น host ก็จะมีผลจากยาในกลุ่ม macrocyclic lactone เนี่ยน้อยนะคะ ในส่วนของยากำจัดเห็บหมัดพวก fipronil นะที่ออกฤทธิ์อยู่ที่บนผิวหนังของตัวสัตว์ที่เวลาเราหยดลงไปนะคะ อันนี้เนี่ยมันมีฤทธิ์ที่ GABA receptor นะคะของพวกเห็บหมัดนะคะ ในส่วนของ imidacloprid อันนี้ก็จะมีผลทำให้ หมัดนะคะเกิดอัมพาตแล้วก็ตายไปนะคะ กลไกของ imidacloprid เนี่ยจะต่างจาก macrocyclic lactone นะคะต่างจาก fipronil ก็คือมันจะไปจับอยู่ที่ postsynaptic นะคะ receptor ของอะซิทิลโคลีนของพวกหมัดนะคะ ดังนั้นก็จะทำให้เกิด action potential ที่สูงขึ้น เกิดภาวะของ hyper excitability แล้วก็มีภาวะของอัมพาตได้ในที่สุดนะคะ เกิดกับหมัด แต่ว่าไม่มีผลกับ host นะคะ isoxazoline อันนี้จะเป็นกลุ่มยาที่ป้องกันเห็บหมัด ตัวล่าสุดนะคะ อันนี้ก็จะออกฤทธิ์ที่ GABA receptor แต่เป็นคนละตำแหน่งกับ macrocyclic lactone นะคะ ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่นะคะ เพราะว่า action ของมันเนี่ยไม่เหมือนกับกลุ่มอื่นๆเลย ก็คือเป็นตัวยากำจัดหมัดนะคะ อันนี้ออกฤทธิ์เป็น insecticide เท่านั้น ก็เป็นพวก indoxacarb นะคะ อันนี้ indoxacarb จริงๆแล้วอ่ะมันจะสามารถกำจัดหมัดได้ทั้งในสุนัขและแมว แต่ว่าพอดีผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาในประเทศไทย เรามีแต่เฉพาะแมวนะคะ แต่จริงๆแล้วในสุนัขก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์นี้ป้องกันกำจัดหมัดได้ด้วยเช่นกันนะคะ ฤทธิ์ของ indoxacarb เนี่ยมันจะออกฤทธิ์โดยที่ตัว indoxacarb เนี่ยจะเข้าสู่ ตัวของหมัดนะคะ แล้วก็ ไปเป็นสารตั้งต้นของเอนไซม์ที่อยู่ในลำไส้ของหมัดนะคะ พอเอนไซม์เนี่ยไปจับกับตัว indoxacarb จะเปลี่ยนไปเป็นสารที่มีพิษ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หมัดตายได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกลไกที่รู้สึกแปลกแปลกไปนิดนึงกว่าพวกอื่นๆนะคะ ที่มักจะจับกับ receptor มากกว่าค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าถามถึง ในรูปแบบของยาแต่ละแบบอะค่ะอย่างเช่นยาหยดหรือว่ายากินนี้มีประสิทธิภาพแตกต่างกันไหมคะ
คือจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงประสิทธิภาพของยาบนตัวสัตว์นะคะ ในการที่จะออกฤทธิ์ป้องกันเห็บหมัดนั้น เราพบว่ายาเนี่ยถ้ามันเข้าไปอยู่ในระบบไหลเวียนของ host นะคะ อันเนี้ยประสิทธิภาพใน การทำงานของมันเนี่ยจะดีกว่ายาที่ อยู่แค่บนตัว host นะคะ ดีกว่าตรงไหนดีกว่าตรงที่ว่า ปริมาณของยาที่อยู่บนตัว host จะสม่ำเสมอตลอด นะคะ ตลอดช่วงเวลาที่ยาออกฤทธิ์อย่างเช่นอาจจะเป็น 1 เดือนหรือ 3 เดือนนะคะ มันจะไม่ลดลงหรือหายไปนะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คือการกระจาย ของตัวยาจะกระจายไปทั่วทุกที่บนตัว host เท่าที่ระบบเลือดมันไปถึงนะคะ นี่ถ้าเป็นในลักษณะของยาหยดหลังเนี่ยแล้วเราไม่ได้เข้าสู่ระบบไหลเวียนเป็นยาหยดหลังที่อยู่เฉพาะบนตัว host นั้น เราพบว่า <coughs> การกระจายของตัวยาเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงตรงส่วนปลาย อย่างเช่นปลายเท้า ปลายหางได้นะคะ เพราะอันนี้มันอยู่ที่ความสามารถในการกระจายมันไปได้ไม่ถึงในการกระจายของตัวยาด้วยตัวของตัวยาเองนะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คือถ้ายาหยดหลังที่อยู่ในลักษณะที่ อยู่บนผิวหนังของตัวสัตว์อย่างเดียวเนี่ย บางครั้ง ถ้าเรามีการอาบน้ำสัตว์บ่อยๆ ปริมาณของยาก็จะลดลงไปได้ค่ะ อยู่ได้ไม่เข้มข้นพอที่จะป้องกันเห็บหมัดได้ตลอดช่วงที่เราคิดว่ามันควรจะอยู่เช่น1 เดือนอย่างนี้เป็นต้น ค่ะ
แล้วผลข้างเคียงอะคะผลข้างเคียงของยา ในกลุ่มนี้ค่ะที่เราเคยเจอในคลินิกส่วนมากเป็นอะไรคะ
ผลข้างเคียงนะคะผลข้างเคียงเนี่ยมันอยู่ที่ตัวชนิดของยาเลยนะคะถ้าเป็นยาที่เป็นในรูปของยาหยดหลังนะคะไม่ว่ายาหยดหลังนั้นจะอยู่เฉพาะบนตัวสัตว์หรือว่าจะเข้าสามารถผ่านเข้าไปถึงระบบไหลเวียนได้เนี่ย ผลข้างเคียงที่มักจะเจอก็คือเป็นลักษณะของการอักเสบของผิวหนังเนื่องมาจากยาหยดนะคะอาจจะเป็นการที่ระคายเคืองต่อตัวทำละลายของตัวยาก็ได้นะคะบางทีเจ้าของก็จะเรียกง่ายๆว่าแพ้ยาหยดหลังนะคะสิ่งที่พบก็คือจะมีอาการอักเสบตรงบริเวณที่ยาหยดเราหยดลงไปแล้วก็ขนไม่ขึ้นนะคะตรงนั้นขนหายไปนะคะทีนี้ส่วนในผลข้างเคียงอย่างอื่นๆที่อาจารย์ ที่สามารถจะเจอได้ก็คือการอาเจียนนะคะแต่การอาเจียนกับยาที่กินอ่ะยาป้องกันเห็บหมัดชนิดที่กินอ่ะถ้ามองไปมันก็เป็นลักษณะของการ ที่มีผลจากยาได้ ในยากลุ่มอื่นๆอย่างเช่นบางทีเราก็กินยาหมากินยาปฏิชีวนะแล้วก็เกิดการอาเจียนได้ใช่ไหมคะทีนี้ ผลข้างเคียงอันนึงที่เจอได้ก็คือเมื่อให้ยาป้องกันเห็บหมัดในรูปยากินกับยาบางตัวแล้วเกิดการอาเจียนนะแต่ถ้าให้เดี่ยวๆไม่เป็นไรนะคะอันนี้ยกตัวอย่างได้แล้วก็มักจะเจออยู่บ่อยๆก็คือยาป้องกันเห็บหมัดในกลุ่มของไอโซซาโซไลด์ถ้าเราให้ร่วมกับยาถ่ายพยาธิลำไส้นะคะกลุ่มที่มี pyrantel กับ praziquantel อย่างเงี้ยมักจะพบว่าสุนัขอาเจียนนะคะแต่ถ้าเราแยกให้จะไม่เป็นไรนะคะอย่างเช่นให้กลุ่ม isoxazoline ตอนเช้าแล้วก็ไปให้ยาถ่ายพยาธิลำไส้ที่เป็น pyrantel praziquantel ในตอนเย็นอันนี้โอเคเลยนะคะเพราะอันนี้จะเป็นเหมือนกับมันเป็น drug interaction ระหว่างยาสองตัวเนี้ยไม่ควรให้ด้วยกันนะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่จะเจอได้ <coughs> เป็นผลข้างเคียงก็คือเป็นลักษณะของยาป้องกันหมัดที่ชื่อว่า spinosad นะคะ spinosad เนี่ยเป็นยาป้องกันเฉพาะหมัดเป็น insecticide เท่านั้นที่เป็นยากินนะคะแล้วก็มีฤทธิ์อยู่ได้1เดือนนะคะยาตัวนี้ เราจะแนะนำว่าไม่ควรให้กับ <coughs> สุนัขหรือแมวที่มีการได้รับ ยาในกลุ่ม macrocyclic lactone เป็นระดับสูงๆนะคะเพราะว่าถ้าใช้ด้วยกันจะมีผลทำให้มีผลข้างเคียงหรือพิษของยากลุ่ม macrocyclic lactone เนี่ยแสดงออกมาได้ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะที่ ควรจะต้องระวังนะคะก็คือในกรณีของยาป้องกันเห็บหมัดในกลุ่มไอโซซาโซไลน์อันนี้จะแนะนำว่าไม่ให้ใช้ในสุนัข ที่มีประวัติของการชักมานะคะหรือว่าเป็น epilepsy เพราะว่าจะทำให้ สุนัขในกลุ่มนี้มีอาการชักได้ง่ายขึ้นนะคะถ้ามีการให้ยาในกลุ่มนี้เข้าไปนะคะควรจะเลี่ยงแล้วก็ไปใช้ยาป้องกันเห็บหมัดในกลุ่มอื่นนะคะจะปลอดภัยกว่าค่ะ
ก็คือผลข้างเคียงเหล่านี้มันเจอได้บ่อยไหมคะอาจารย์
เจอได้บ่อยไหมอย่างในกรณีของการชักเนี่ยถ้าให้ก็จะเห็นได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เจอได้บ่อยเลยก็คือในลักษณะที่ไอโซซาโซไลน์ใช้ร่วมกับยาถ่ายพยาธิลำไส้เพราะว่าแบบเจ้าของมักจะมาแล้วก็ป้องกันไปให้หมดเลยเอาหมอเอามาให้หมดเลยแล้วก็เจ้าของก็จะเอาไปป้อนพร้อมกัน นะคะเพราะว่าเอามันสะดวกดีก็ปั๊บปั๊บใส่เข้าไปใส่ป้อนเข้าไปใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วป้อนพร้อมกันเนี่ยก็ดีเพราะว่าการจดจำ วันต่อไปนะแบบเหมือนกับว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเพราะถ้าให้วันนี้อีก 2-3 วันไปให้ยาอย่างหนึ่งมันก็จะบางทีลืมนะคะแต่ทีนี้ก็ไม่ได้บอกว่าให้ในวันเดียวกันไม่ดีแต่ขอแยกมื้อ เอาเป็นแยกมื้อละกันนะคะเพราะว่าแต่อันนี้จะเจอบ่อยที่สุดเลยเพราะว่าเจ้าของไม่รู้เจ้าของคิดว่าให้ด้วยกันได้แล้วก็สะดวกดีนะคะค่ะ
ค่ะดังนั้นก่อนที่เราจะเลือกใช้ยาสักหนึ่งตัวนี้เราต้องพิจารณาอะไรบ้างคะ ทั้งในแง่ของตัวสัตว์แล้วก็ตัวยา
ใช่ใช่ใช่ก็คือต้องพิจารณาปกติเวลาอาจารย์จะถ้าเจ้าของมาบอกว่าขอช่วยจ่ายยาป้องกันเห็บหมัดให้หน่อยอาจารย์มักจะต้องดูว่าอันที่หนึ่งถ้าพิจารณาในแง่ตัวสัตว์นะอาจารย์ก็จะดูว่าอายุของสัตว์เป็นยังไงนะคะอย่างเช่นถ้ายาป้องกันเห็บหมัดเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยตัวเองจะชอบเป็นยากินมากกว่านะคะเหตุผลก็คือด้วยเหตุผลที่เคยกล่าวไปแล้วก็คือว่าถ้าเป็นยากินที่เข้าสู่ระบบไหลเวียนเนี่ย หรือยาที่ ให้อยู่ให้ระดับของยาอยู่ในระบบไหลเวียนเนี่ยจะเป็นยาที่มันจะคงตัวปริมาณของยาจะคงตัวอยู่ในร่างกายแล้วก็เราคาดหวังได้เลยว่าประสิทธิภาพของยามันจะแน่นอนนะคะแล้วก็จะอาบน้ำสักกี่ครั้งยาก็ไม่ได้ลดลงไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำเป็นพวกยากินทีนี้ยากินกลุ่มไอโซซาโซไลน์เนี่ย ซึ่งมักจะนิยมใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมียาสองแบบใช่ไหมคะแบบที่ออกฤทธิ์ยาวนานนะคะอาจจะอยู่ประมาณได้ประมาณ3เดือนต่อการกิน1ครั้งกับอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ได้เดือนละครั้งนะคะกินต้องกินเดือนละครั้งทีนี้ถ้าในกรณีที่อายุของสัตว์ น้อยนะคะเป็นช่วงที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยอาจารย์มักจะให้เขาใช้ยากลุ่ม isoxazoline ที่เป็นเดือนละครั้งมากกว่านะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะออกแบบยาหรือจ่ายยาให้เหมาะกับน้ำหนักตัวของเขานะคะเพราะว่าถ้าเราจ่ายยาเป็นประเภทระยะยาวเนี่ยบางครั้งสุนัขโตเร็วมากนะคะอาจจะอาทิตย์ละกิโลแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อถึง3เดือนหมดจะต้องให้ยาชุดใหม่กลายเป็นว่าตอนท้ายๆก่อนที่จะ3เดือนเนี่ยยาปริมาณยาในร่างกายเนี่ยไม่เหมาะกับน้ำหนักของเขาละมันจะคุมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการได้รับมีหมัดหรือเห็บในช่วงท้ายได้เพราะฉะนั้นในช่วงที่สัตว์เป็น growing animal เนี่ยควรจะใช้เป็นยาที่ออกฤทธิ์สั้นๆจะดีกว่านะคะเพราะว่าจะสามารถที่จะได้ยาในปริมาณที่เหมาะกับน้ำหนักของเขามากกว่านะคะ อันที่สองก็คืออาจารย์จะดูก่อนว่า สัตว์อยู่ในภาวะท้องไหมหรือให้นมลูกหรือเปล่านะคะยาส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าไม่ควรให้ในภาวะของสัตว์ท้องหรือว่าให้นมลูกแต่ก็จะมียากลุ่ม isoxazoline บางตัวที่เขา ได้ตรวจสอบแล้วสามารถที่จะให้ได้กับสุนัขท้องหรือสุนัขให้นมลูกได้อันนั้นก็จะใช้แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูที่ตัวสัตว์แหละว่าตัวสัตว์จะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะคะ อันต่อมาก็คือที่จะต้องคำนึงก็คือต้องคำนึงถึงโรคประจำตัวที่สัตว์นั้นมีอยู่ด้วยว่าเขามีโรคถ้าจะใช้ยาในกลุ่ม isoxazoline เนี่ยต้องถามเลยไม่ว่าจะเป็น isoxazoline ยี่ห้อไหนนะคะก็จะมีผลกับกลุ่มของโรคชักได้หมายความว่าจะทำให้ชักได้ง่ายขึ้นดังนั้นถ้าจะใช้ยากลุ่มนี้ต้องแน่ใจเลยว่าเขาไม่มีโรคชักอยู่อันนี้ต้องถามเจ้าของก่อนนะคะแล้วก็ คำนึงถึงในแง่ของตัวสัตว์ในแง่ที่ว่า แมวกับสุนัขตัวนั้นน่ะยอมให้ป้อนยาไหม ถ้าสมมุติว่าเขาป้อนยากนะคะอาจจะเป็นสุนัขจรที่เจ้าของอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ไปเพื่อลดเห็บหมัดให้เขาแต่ไม่ได้สัมผัสกับเขาอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นถ้าป้อนอาจจะกัดนะคะถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้นก็คือน่าจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้เป็นหยดหลังนะคะก็จะปลอดภัยกับตัวสัตว์ตัวเจ้าของมากกว่าแล้วสัตว์ก็ได้รับยาในการป้องกันเห็บหมัดนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือยามี drug interaction ยาที่เราจะให้ยาป้องกันเห็บหมัดที่เราจะให้เนี่ยมี drug interaction กับยาที่เขาใช้อยู่หรือเปล่านะคะอย่างเช่นสมมติสุนัขตัวนี้กำลังมีการใช้ macrocyclic lactone อยู่ในระดับหนึ่งเพื่อรักษาโรคแบบหนึ่งนะคะเพื่อรักษาโรคหนึ่งแล้วเราไปให้ยาในกลุ่ม spinosad ลงไปอันเนี้ยไม่ปลอดภัยละนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาของ drug interaction แล้วก็ ตัวสัตว์จะมีผลข้างเคียงนะคะจากยาขึ้นมาได้เพราะอันนี้อาจจะเลือกเป็นกลุ่มไฟโพนิล นะคะหรือกลุ่มไพริพอลไปนะคะก็คือเลี่ยงที่จะไม่ใช้สปิโนแซด อย่างนี้เป็นต้นนะคะค่ะ
แล้วสุนัขและแมวทุกตัวจำเป็นจะต้องได้ยาในกลุ่มนี้แบบต่อเนื่องไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ต้องได้รับยาต่อเนื่องค่ะเพราะว่าการป้องกันปรสิตภายนอกเนี่ยถือเป็นเวชศาสตร์ป้องกันอันหนึ่งนะคะไม่ใช่เวลาที่เราเลี้ยงแมวหมาสักตัวหนึ่งแล้วเราก็จะบอกว่าโอเคพาไปฉีดวัคซีนครบนะคะแต่อย่างอื่นไม่ได้ทำซึ่งอันนี้ มีโรคในสุนัขและแมวเยอะแยะไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรคที่เราทำวัคซีนอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเขาควรจะต้องได้รับการป้องกันเห็บและหมัดอย่างสม่ำเสมอค่ะเพราะว่าอย่างที่กล่าวมาก็คือว่าถ้ามีเห็บและหมัดนะคะถ้าสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงหรือแมวเนี่ยมีเห็บและหมัดก็จะมีโรคต่างๆตามมานะคะอย่างที่เรากล่าวไว้แล้วในตอนช่วงต้นรายการค่ะ
ค่ะอย่างนี้มันมีเจ้าของบางคนที่เขาแบบเข้าใจว่า ก็เลี้ยงในบ้านไว้ตลอดไม่ได้ออกไปไหนมันคงไม่เจอเห็บหมัดหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะ
อืม ค่ะ อ่า
ให้ความรู้ยังไงคะ
คือ คือจริงๆจริงๆแล้วบางทีเจ้าของก็ลืมไปนะบางทีเจ้าของบอกว่าไม่ได้ไปไหนใช่แต่ว่าบางทีเขาก็ไปหาหมอไหมไปหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์นะเพื่อที่จะฉีดวัคซีนนั่นโน่นนี่ใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยเป็นแหล่งรวมนะ
แหล่งรวม
คุณหมอว่าไหมเป็นแหล่งรวม ของเห็บและหมัดเลยเพราะว่า ไปนั่งรอหมอเพื่อตรวจนะข้างๆก็อาจจะมีสุนัขอีกตัวหนึ่งที่แบบมองไม่เห็นนะว่ามีหมัดหรือเปล่าแต่ว่ามีแล้วหมัดก็ออกจากสุนัขตัวนั้นเดิน มาตามพื้นมายังสุนัขของเราแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นหมอคิดว่ามันอย่าไว้ใจเช่นมันจะเหมือนกับ คำถามที่บอกว่าอยู่ในบ้านตลอดเวลาอยู่ในมุ้งลวดแล้วจำเป็นต้องกินยาป้องกันหนองพยาธิหัวใจไหม ก็ต้องถามว่าคุณเคยถูกยุงกัดในบ้านหรือเปล่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นยุงกัดหนึ่งตัวแล้วถ้าเกิดยุงตัวนั้นพาตัวอ่อนของพยาธิหัวใจมาก็การันตีได้ยังไงว่าจะไม่เป็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆแล้ว มันเป็นอะไรที่ควรจะทำมากกว่าที่ควรจะละเลยเพราะว่าเวลาที่เขาเป็นโรคพวกนี้ขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคพยาธิในเลือดมันมีความเสี่ยงต่อชีวิตแล้วก็การรักษาเป็นการสิ้นเปลืองแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหายกลับมาได้ 100% หรือเปล่านะคะกับอีกอันนึงก็คือว่ายาป้องกันเห็บหมัดสมัยใหม่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันสามารถครอบคลุมโรคผิวหนังโรคอื่นๆได้ด้วยนะคะอย่างเช่นเราใช้ยาในกลุ่มของไอโซซาโซไลน์เนี่ยจะสามารถป้องกันไรขี้เรื้อนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นไรขี้เรื้อนแห้งหรือไรขี้เรื้อนเปียกซึ่งไรขี้เรื้อนแห้งเนี่ยสามารถจะติดมาจากร้านเสริมสวยได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าโอ้ไม่ได้ ไปไหนเลยไม่ได้ไปเดิน ไปเที่ยวในสวนสาธารณะเลยแต่บางทีเจ้าของก็อาจจะลืมไปว่าฉันเอาหมาไปอาบน้ำที่ร้านเสริมสวยที่ร้านเสริมสวยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะติดเห็บหมัดได้หรือว่าติดไรขี้เรื้อนแห้งมาได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกใช้ยาในป้องกันเห็บหมัดในบางกลุ่มบางชนิดเนี่ยจะสามารถครอบคลุมไปถึงการป้องกันไรขี้เรื้อนได้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะดังนั้นในฐานะที่เราเป็นสัตวแพทย์นะคะอาจารย์เราควรจะแนะนำเจ้าของในเรื่องการป้องกันหรือว่าการใช้ยากำจัดเห็บหมัดยังไงบ้างคะ
นะคะการวิธีการในการป้องกันแนะนำจะแนะนำเจ้าของเนี่ยคือก็จะบอกเจ้าของเลยว่าเจ้าของเนี่ย ควรจะต้องมีโปรแกรมป้องกันเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมวอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะถือว่าเป็นเวชศาสตร์ป้องกันทีนี้การที่เลือกวิธีไหนนะคะอาจจะต้องพิจารณาสอบถาม สัตวแพทย์นะคะที่เป็นสัตวแพทย์ประจำบ้านก็ได้ว่าคุณหมอจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมองจาก ลักษณะของการเลี้ยงดูของเราว่าเราเลี้ยงดูแบบ ออกไปนอกบ้านด้วยไหมหรือว่าเราป้อนยาได้ไหมสุนัขยอมกินยาง่ายไหมนะคะหรือว่าถ้าสุนัขยอมไม่ค่อยชอบกินยาป้อนยากอันนี้สัตวแพทย์ก็จะแนะนำเป็นวิธีหยดหลังเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดหรือยากลุ่มไหนก็ตามนะคะควรจะต้อง มีโปรแกรมของการทำอย่างสม่ำเสมอทีนี้ชนิดหรือรูปแบบก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่า ตัวสุนัขเองตัวแมวเองนะคะแล้วก็ตัวเจ้าของเองด้วยอย่างเช่น อาจารย์มักจะมองเจ้าของเหมือนกันเวลาอาจารย์จะออกแบบยาป้องกันเห็บหมัดให้เขานะโดยเฉพาะยิ่งความยุ่งของเจ้าของนะเช่นเจ้าของเป็นคนทำงาน แล้วก็อาจจะอยู่กับสุนัขและอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะซึ่งเขาก็ออกไปทำงานทุกวันอันเนี้ยอาจารย์มักจะแนะนำให้เขาใช้ยาในรูปของมีอายุยาวหมายความว่าอยู่ได้นานแบบ3เดือนแล้วก็ค่อยมาว่ากันทีเพราะว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ ทำงานแล้วก็ไม่บางทีลืมไปว่าเอ้าถึงเวลาที่จะต้องให้ยาป้องกันเห็บหมัดแล้วเพราะว่าตอนนี้เวลามันเร็วนะ1เดือน1เดือนหมดไปปุ๊บปุ๊บบางทีเขาก็จะหลุดเราเรียกว่าหลุดอ่ะหรือลืมให้ยาเมื่อถึงกำหนดเพราะฉะนั้นอาจจะแบบเดือนนึงผ่านไป2เดือนผ่านไปเอาตายไม่ได้ให้ยามาแล้ว2เดือนเพราะฉะนั้นในลักษณะของคนกลุ่มนี้อาจารย์มักจะแนะนำให้เขาใช้ยาป้องกันเห็บหมัดที่ ออกฤทธิ์ยาวนานนิดนึงเผื่อเขาจะได้มีช่วงเวลาว่างที่จะกลับมานั่งดูสมุดของน้องหมาน้องแมวของเขาว่า เดือนหน้าจะต้องถึงเวลาที่จะต้องไปซื้อยาหรือไปเอายาจากร้านหมอมาให้แล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยมาเพราะฉะนั้นก็แนะนำแล้วก็พยายามมองเขานิดนึงว่าเขาเหมาะกับการป้องกันเห็บหมัดในลักษณะแบบไหนนะคะกับอีกอันนึงก็คือ อาจารย์บางครั้งอ่ะ อาจารย์จะให้ยาเห็บหมัด2ตัวร่วมกัน ในกรณีที่ เราคิดว่าเขาอยู่ในสุนัขและแมวนั้นอยู่ในแอเรียที่มีเห็บหมัดอยู่เยอะเช่นเป็นสุนัขสวน แบบอยู่ในสวนอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาเจอสุนัขและแมวตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นเขามีโอกาสที่เขาจะเจอเห็บหมัดได้มากนะคะอาจารย์ก็จะเลือก วิธีการให้ยาโดยบอกกับเจ้าของโดยตรงเลยว่า ถ้าเราอยากป้องกันได้ 100% แน่นหนาก็ใช้ยาทั้งสองตัวร่วมกันซึ่งยาทั้งสองตัวเนี้ยจะต้องไม่มีปฏิกิริยาต่อกันแล้วก็ไม่ได้ทำอันตรายนะคะยกตัวอย่างเช่นอาจารย์อาจจะให้เขา กินกลุ่มไอโซซาโซไลน์พร้อมๆกับมีการหยดหลังนะคะหรือสเปรย์ยากลุ่มไฟโพนิลเพราะว่าทั้งสองตัวนี้ไม่มี drug interaction ซึ่งกันและกันอยู่แล้วเพราะว่าอย่างไฟโพนิลก็จะออกฤทธิ์อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะอยู่บนผิวหนังในขณะที่ไอโซซาโซไลน์ก็ดูแลจาก ข้างในออกมาอยู่ในกระแสเลือดเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะจัดการกับเห็บหมัดได้ตั้งแต่มันขึ้นมาบนตัวเลยใช่ไหมคะเพราะว่าการออกฤทธิ์ของไฟโพนิลนี่คือขึ้นมาบนตัวได้รับยายังไม่ทันได้ดูดเลือดก็ตายไปแล้วในขณะที่ถ้าเป็นกลุ่มไอโซซาโซไลน์ความสม่ำเสมอของยามีจริงประสิทธิภาพมีการกระจายตัวมีแต่ว่าเห็บและหมัดจะต้องดูดเลือดสัตว์ก่อนที่จะได้รับยา นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ระบบป้องกันทั้งสองแบบเนี้ยมันก็จะทำให้การควบคุมเห็บหมัดเนี่ยทำได้แบบ ประสิทธิภาพเกือบ 100% นะคะถ้าเขาอยู่ในแอเรียที่มีการระบาดมากแล้วก็มีกลุ่มปรสิตพวกนี้มากค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ VPN Podcast ในวันนี้ค่ะ วันนี้เราต้องขอบคุณอาจารย์มีนามากๆเลยค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรา และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังนะคะสำหรับใครที่ฟังผ่าน Facebook Live ก็อย่าลืมกดปุ่ม See First ให้เพจด้วยนะคะ หรือใครที่ฟังผ่าน YouTube ฝากกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Spotify ฝากค้นหาคำว่า VPN Podcast แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ หรือมีเรื่องไหนที่อยากจะให้เรามาพูดคุยกันในครั้งต่อไป ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ